รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แม่สำหรับชาวสิงห์นี่ โอ้โหผมว่าเพิ่งมาปรับดีสักเดือนที่แล้วนี่เองเลยครับโอ้ก่อนหน้านั้นมานี่ก็เรียกได้ว่า ลำบากกันพอสมควรทีเดียวแต่ว่าหลังจากเดือนที่แล้วมานี่ก็ถือว่า ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โหขอให้เบาใจไปได้นะครับจากที่เดิมเลยเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าคู่ค้าคู่สัญญา คู่รักคู่ครองเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้นี่ นะฮะหรือช่วยได้น้อยหรือช่วยได้แบบติดๆขัดๆเนี่ยก็จะกลับมาเรียกได้ว่า หน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าช่วยได้มากขึ้นนะครับผ่อนผันอะไรไปได้เยอะนะครับความรู้สึกนี่เรียกได้ว่าแตกต่างนะครับปัญหาอะไรต่างๆที่เคยติดเคยขัดอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอืมมัน บรรเทาเบาบางไปเยอะนะครับบรรเทาเบาบางไปเยอะอย่างว่าแหละครับเสาที่เคยเล็งลัคนาอยู่นะครับก็ขยับย้ายไปแล้วนะครับก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายไปนะครับการทำอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ามัน เฮมันไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าที่ควรตอนนี้เนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะเปลี่ยนไปคนละเรื่องดังนั้นเนี่ยต้องจูนโหมดกันใหม่นะครับนะฮะว่าเป็นโหมดลุยโหมดที่จะปรับตัวทำอะไรที่ไปข้างหน้านะครับหลังจากที่เรียกได้ว่าโอ้ต้องประคองตัวกันมาอยู่พักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ขยับปรับไปข้างหน้าแล้วนะฮะ ยิ่งเดือนนี้นะครับโอ้โหดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะด้วยนะครับดังนั้นโอกาสดีนะครับในการที่จะได้ได้รับเออ เขาเรียกอะไรอะโอกาสใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆอะไรต่างๆนี่เข้ามาเนี่ยแล้วก็เปลี่ยน สิ่งที่ทำเนี่ยหยิบจับเป็นเงินสดเลยได้นะครับเพราะว่าพฤหัสเองก็มาเริ่มร่วมเรือนอยู่ในภพลาภะด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องราวปรับดีไปเยอะครับ พอปรับดีแล้วเนี่ยแหมก็อย่างว่าแหละครับมีโอกาสก็เรียกว่า ใช้จ่ายนะครับแม้จังหวะที่ดาวการเงินเข้าภพวินาศนะครับมีเกตมาร่วมด้วยช่วยกระตุ้นอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเงินทองอะไรต่างๆที่เปลี่ยนเข้ามือเข้ามาในช่วงนี้ผ่านมือเข้ามาในช่วงนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะถูกจับจ่ายไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะสนับสนุนให้ดีครับนะฮะเพราะว่าช่วงจังหวะของการที่จะมี โอกาสที่จะขยับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกเนี่ยนะฮะการมองเห็นโอกาสของการลงทุนหรือการทำอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าจัดสรรปันส่วนเอาไว้นะครับจัดสรรปันส่วนเอาไว้นะฮะเพราะว่าการเงินเนี่ยเมื่อมีการปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยแน่นอนครับการใช้การจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องมีนะครับเพราะว่าชาวสิงห์นะฮะอย่างไรเสียเนี่ย การที่จะได้โอกาสเพิ่มเติมได้เนี่ย มันต้องเข้าสังคมนะครับมันต้องเข้าสังคมก็ปลีกวิเวกไม่ได้ครับยังไงก็ต้อง เอ่ออยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะครับเพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยจะ เรียกได้ว่ามีโอกาสดีหรือได้ดีเนี่ยนะฮะก็เพราะกลุ่ม เพื่อนฝูงกลุ่มคนที่ตัวเองเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีการ สังคมอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยเนี่ยแหละครับนะฮะไม่งั้นนี่ปลีกวิเวกนี่ก็ลำบากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ยังดีนะครับมันมีโซเชียลมีเดียช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ลดทอนค่าใช้จ่ายในการที่จะ มีการติดต่อสื่อสารกันไปเยอะนะครับขอขอให้ใช้ประโยชน์นะครับจากเรื่องราวตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้จักใช้ประโยชน์นะฮะจากการทำให้ค่าใช้จ่ายมันไม่สูงเกินไปโอ้เป็นสมัยก่อนเนี่ยผมว่าก็คงจะค่าใช้จ่ายก็เรียกได้ว่าบานเบียงกันเลยทีเดียวนะครับก็ ดังนั้นเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆเนี่ยของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย โอกาสมันเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อสองปีก่อนมากเลยทีเดียวนะครับสองปีก่อนนี่อีกโหมดหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะดังนั้นจัดสรรปันส่วนอะไรต่างๆให้ดีนะครับโอกาสมาแล้วนะครับปัญหาลดลงแล้วเมื่อไหร่แล้วครับโอกาสในการที่จะทำสิ่งต่างๆแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเมื่อเขาเรียกว่าไง ลดเขาลด ลดความยากในการดำเนินชีวิตลงมาแล้วเนี่ยก็ขอให้ใช้จังหวะตรงนี้จุดตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับนะเพื่อที่ว่าจะได้ ขยับเดินหน้ากันไปได้ก็ขอเอาใจช่วยครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำสิ่งต่างๆไปด้วยด้วยความราบรื่นทุกๆประการนะครับ